สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชงลาเต้เย็นค่ะ โดยใช้ผงเนสกาแฟนะคะ จะเป็นสูตรแก้วยี่สิบสองออนซ์ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีผงเนสกาแฟนะคะ วันนี้ใช้เป็นเนสกาแฟบาริต้าค่ะ นมข้นหวาน นมข้นจืด แล้วก็นมสดค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ อันดับแรกตวงผงเนสกาแฟนะคะ สามช้อนชาค่ะ เติมน้ำร้อน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ต่อไปเป็นนมข้นหวานนะคะ นมข้นหวาน ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ สุดท้ายก็จะเป็นนมสดค่ะ นมสด หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับลาเต้เย็นจากเนสกาแฟของเราค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ